และแล้วก็มาถึงคลิปเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับ หรือว่า Best of the Month ของแต่ละท่านนั่นเองนะครับ ผมก็เดือนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงกักตัวช่วงโควิดนะ ก็อาจจะไม่ค่อยเยอะหน่อยเพราะก็มีหลายท่านที่ไม่ได้เล่นบอร์ดเกมเลยในช่วงนี้นะครับ จะมีของใครน่าสนใจยังไงบ้างก็ไปดูกันเลยครับผม
สวัสดีครับนัทจากเพจด็อกไกนะครับ สำหรับ Best of the Month ประจำเดือนมิถุนายนของผมก็คือ Beyond the Sun ครับ Beyond the Sun เนี่ยเป็นเกม Worker Placement ที่ธีมเนี่ยกล่าวถึงว่ามนุษย์โลกเนี่ยจะต้องออกไปจากโลกเนื่องจากสงครามนิวเคลียร์เพื่อออกไปหาดาวดวงใหม่ ที่จะสามารถเป็นถิ่นที่อยู่ของมนุษย์ได้ โดยเกมนี้หลักๆ คือระบบเป็น Worker Placement จุดเด่นเนี่ยคือเกมเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม phase ครับ ก็คือ Action Phase ก็คือ phase ที่เราจะเลือกคนงานมาลงเพื่อทำ action ในแต่ละช่อง แต่จุดเด่นของ Action Phase เกมนี้ก็คือว่า ลักษณะของช่อง Action ในเกมนี้มันจะเป็น Tech Tree ก็คือว่าเราจะต้องอัพ Tech Tree ขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อให้เราเนี่ยมีช่อง Worker ช่อง Worker Placement เนี่ยที่เยอะขึ้น โดยจุดเด่นของเกมนี้ก็คือเมื่อเราอัพ Tech Tree เนี่ยเราจะเป็นคนเลือกได้ว่าเราอยากจะอัพเทคโนโลยีไหนเป็นพิเศษ ที่ match กับเทคโนโลยีก่อนหน้านั้นที่เราเคยเลือกอัพไปแล้ว และถ้าสมมติว่าเพื่อนในกลุ่มเนี่ยเห็นว่าเทคโนโลยีนั้นเนี่ยดี เขาก็จะอัพตามเราไปเรื่อยๆ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งใน Action Phase เนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้องสร้างยานอวกาศ เพื่อไปแย่งโคโลนีก็คือไปแย่งดาวดวงอื่นๆ ในจักรวาลเพื่อสร้างและทำแต้ม ลักษณะมันก็จะเป็นเหมือน Area Control ครับ เกมนี้จะจบลงเมื่อจบ Achievement Phase เนี่ยแล้วเราสามารถเคลม Achievement ได้ทั้งหมดเนี่ย ตามจำนวนที่กำหนดไว้ครับ ก็เกมก็จะจบทันทีเมื่อเล่นครบรอบหนึ่ง จุดเด่นของเกมนี้ผมว่าลักษณะของเกมเนี่ยมันเข้าใจง่ายเรียบง่ายมาก ระบบเนี่ยตรงไปตรงมามาก ใน weight ประมาณสามกว่าๆเนี่ยใช้เวลาเล่นสองคนเนี่ยผมว่าตกอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งสองคนอ่าสามคนก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบสองชั่วโมง ตัวเกมเนี่ยลักษณะมันไม่น่าเบื่อเพราะว่ายิ่งเล่นเนี่ยในแต่ละตาเราจะยิ่งเก่งขึ้น action เราจะ powerful ขึ้นเรื่อยๆทำให้มีความรู้สึกว่าอยากเล่นมากกว่านี้ และที่สำคัญเนี่ยตัว tech card เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากในแต่ละเลเวลของ Tech Tree ทำให้เล่นแต่ละรอบเนี่ยลักษณะการเล่นมันไม่เหมือนเดิม ข้อที่ผมรู้สึกว่าขัดใจนิดนิดนึงก็คือว่ากระดานของเกมเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ ปัญหาก็คือว่าการ์ดแต่ละใบใน Tech Tree เนี่ยมันจะมีอักษร อ่ามันไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ล้วนนะครับ มันจะมีอักษรที่อธิบายการ์ดด้วยทำให้บางครั้งเนี่ยถ้าเราอยู่คนละมุมของกระดานเนี่ยอาจจะทำให้มองไม่เห็นได้ แต่ว่า ตัวการ์ดเนี่ยมันก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเหมือนกันจริงๆก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหามากขนาดนั้นแต่อีกอันนึงเนี่ยคือเกมนี้เขามี faction ให้เราเลือกในตอนต้นเกม และใน faction แต่ละ faction เนี่ยก็มีความสามารถพิเศษ แต่ผมมองว่าความสามารถพิเศษนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ ถ้ามีตัวเสริมเนี่ยผมมองว่าเขาอาจจะใส่ ความสามารถของ faction เนี่ยเพิ่มเข้าไปเพื่อทำให้เกมมันหลากหลายมากขึ้นครับ ข้อเสียอีกอันหนึ่งของตอนนี้คือเกมมัน out of print อยู่ ก็คืออาจจะต้องรอปริ้นตอนช่วงปลายมิถุนาเนี่ยที่ทางบริษัท Rio Grande เนี่ยเขา plan ว่าเขาจะปริ้นใหม่พร้อมกับ ตัวเสริมที่ทำให้เล่นโซโล่ได้ด้วยครับ ยังไงทีมโดดเดี่ยวเนี่ยก็อาจจะสามารถเล่นได้ด้วยเหมือนกัน ยังไงก็ลองติดตามรีวิวเต็มได้ที่เพจ Dog Guide นะครับ และเร็วๆนี้เนี่ยทางเพจก็จะทำวิดีโอสอนเล่นเกมแล้วนะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ผมบอยจากเพจ Little Dice and Meeple นะครับ ก็ Best of the Month ประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ ผมขอเลือกเกมนี้ครับ Monasterium ครับ Monasterium เป็นเกมยูโรระดับกลางครับธีมมันจะเกี่ยวกับวัดยุคกลางครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากเป็นธีมหลวมๆเฉยๆครับ ตัวเกมจะใช้ระบบ Dice Drafting ก็คือเราจะผลัดกันเลือกลูกเต๋าจากกองกลางครับ เอามาทำ action กัน เกมนี้มีความพิเศษตรงที่ลูกเต๋าจากกองกลางครับ เราจะไม่ใช่เอาลูกเต๋าทั้งหมดเนี่ยมาทอย แล้วก็แบ่งไปว่าไหนเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อย่างเดียว เกมเนี้ยเราสามารถเลือกได้เองครับว่าเราอยากให้รอบนั้นเนี่ยมีลูกเต๋าหน้าอะไรได้บ้าง ไม่เชิงเลือกได้เองหรอกครับ แต่ว่าเราจะได้มีโอกาสในการทอยครับเราก็เลือกลูกเต๋าหนึ่งเบอร์ครับเอาไปวางในช่องที่เราต้องการ ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสในแต่ละรอบว่าเราสามารถ create ว่า action เนี่ยเราน่าจะมีโอกาสได้ทำได้ ซึ่งแต่ละรอบมันก็จะมีลูกเต๋าสีของตัวเองครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นการการันตี action ของเราว่าเราได้ทำแน่ๆ คนอื่นไม่สามารถมาแย่งลูกเต๋าเราได้ ความสนุกอย่างหนึ่งครับคือในเกมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกึ่งๆ engine building ครับ เพราะเวลาที่คุณเล่นเนี่ยคุณเอาลูกเต๋ามาทำ action หลักๆของเราเลยก็คือเราจะส่งพระฝึกหัดของเราเนี่ยเข้าไปตามวัดต่างๆ ทุกครั้งที่เราส่งเข้าไปครับมันนอกจากจะมีโบนัสมีคะแนนให้เราแล้ว เราจะปลดล็อกความสามารถใหม่ๆขึ้นมาจากบนกระดานเรา อย่างตอนแรกครับลูกเต๋าเบอร์หนึ่งเราจะส่งเข้าไปส่งพระเข้าไปในวัดได้อย่างเดียว พอเราส่งพระเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะมี action เพิ่มขึ้นให้เราครับ เราจะเดินรถได้ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ได้ พอเล่นไปเล่นมามันจะมี combo มากขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็ระบบเกมครับมันก็จะมีเรื่องของการส่งเข้าวัด แล้วก็จะมีการแย่ง majority กัน การคิดคะแนนมันก็จะมีหลายแบบครับ ทั้งการส่งเข้าวัดให้ได้ทั้ง ห้า วัด หรือว่าการเข้าไปในวัดครับเราก็หยิบกระจกเอามาต่อเป็น puzzle บนกระดานของตัวเอง ก็จะได้คะแนนอีกแบบหนึ่ง ระหว่างเกมก็จะมี Objective กลางครับที่เราจะมาแข่งกันทำถ้าคุณทำสำเร็จได้เร็ว มันก็จะกลายเป็นว่าคุณจะได้คะแนนมากขึ้น แต่ถ้าคุณทำสำเร็จช้าครับก็จะได้คะแนนน้อยกว่าคนอื่น ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ที่ผมชอบก็คือมัน เล่นแล้วมันสนุก เพราะว่าเล่นแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตาหน้านะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นแบบนี้ดูเราจะปลดล็อกไอ้แบบเนี้ยแล้วเราจะเล่นแบบสายแต้มหรือสายวิ่งโดยตรงเลย พอเล่นไปเล่นมาปุ๊บเล่นจบครั้งที่สองก็อยากจะลองครั้งที่สามอีก กลายเป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยที่สุดในเดือนที่ผ่านมาครับ ก็เลยขอเลือกเกมนี้ครับ Monasterium กลายเป็น Best of the Month ประจำเดือนมิถุนายนครับ
บอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับช่อง Burning Board Game ของผมนะครับก็ต้องขอยกให้กับเกมนี้เลยครับเกมที่มีชื่อว่า Mage Knight ครับ Mage Knight นะครับเป็นเกมกึ่ง อาร์ พี จี นะครับกึ่ง Euro Style นะครับที่มีระบบค่อนข้างดีมากนะครับเกมนี้เนี่ยอาจจะมี weight ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ารายละเอียดของ การเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะรวมถึงเทคการอ่านภาษาอังกฤษในเกมเนี่ยก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับ เกมนี้นะครับเล่นได้ หนึ่งถึงสี่ คนนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีโมดูลต่างๆนะครับ หรือเรียกว่าแผนที่อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ จะเล่นคนเดียวก็ได้นะครับ เล่นแบบต่อสู้กันเองก็ได้นะครับ เล่นแบบแข่งกันเก็บเลเวลก็ได้นะครับ หรือจะเล่นแบบ cooperate ก็ได้นะครับ ซึ่งในการเล่นแต่ละรูปแบบนะครับ เราสามารถ custom ระบบรายละเอียดต่างๆ เข้าไปเอ็ดได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mission นะครับจำนวนการจบของรอบนะครับ ได้เยอะมากมายนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมกึ่งๆออกแนว Open World นิดๆนะครับ แต่จริงๆแล้วรูปแบบของ map เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบใหญ่มากขนาดนั้น ถ้าเทียบกับไซอาเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยผมเล่นมาประมาณ สี่ รอบแล้วนะครับในเดือนนี้นะครับ เล่นบ่อยมากคือเป็นเกมที่ยิ่งเล่นก็ยิ่งชอบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับไม่ได้เล่นกันบ่อยขนาดนั้นนะครับ ก็แนะนำแค่เป็นตัวหลักก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบคิดว่าจะเล่นเกมเนี่ยแบบยาวๆเลยทั้งปีนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อตัวที่เป็น Ultimate Edition นะครับ เพราะในนั้นจะมีรวมภาคเสริมทุกภาคเสริมของ Mage Knight เลยนะครับ โดยภาคหลักเนี่ยตัวละครของพวก monster ต่างๆ หรือตัวละครต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้แบบเยอะมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า replayability เนี่ยสูงแน่นอนครับ แบบไม่ได้สูงธรรมดาได้สูงมากด้วยนะครับ ผมเล่นแล้วผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังแบบมีอะไรรายละเอียดให้เราได้เจออีกมากมายนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนวิธีเล่นเนี่ยผมไม่รอดูแล้วกันนะครับ ว่าผมจะมีรีวิวในช่องของผมหรือเปล่านะครับ หรือใครที่อยากรู้วิธีเล่นคร่าวๆเนี่ยก็ไปดูที่ช่องของคุณเก่ง Zemaki ได้นะครับ ซึ่งเขาได้รีวิวเกมนี้ไปแล้วนะครับ ก็ยังไงเกมนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็อย่าลืมไปลองหามาเล่นดูนะครับ ยกให้ไปเลยครับกับ Mage Knight
ของผมนะครับก็เป็นเกมที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมแล้วก็เกมมันออกมานานแล้วแล้วก็เพิ่งได้เล่นในช่วงเดือนที่แล้วแล้วพอ เล่นแล้วโหมันติดลมมากเลยอะเล่นไปแล้วก็อยากเล่นอีกมันมีความรู้สึกอยากเล่นอยู่ในจิตใจตลอดเวลานะครับนั่นก็คือเกม Exploding Kitten นั่นเองนะครับแต่ที่ผมเอากล่องนี้มาให้ดูเนี่ยเพราะว่าผมใส่ทุกตัวเสริมเนี่ยรวมไว้ในนี้หมดแล้วนะครับผมมันเป็นเกมอ่ามันอันนี้เป็นตัวเสริม Barking Kitten เป็นตัวเสริมน่าจะล่าสุดมั้งและเขาให้มาเป็นกล่องใหญ่เลยเพื่อที่น่าจะทำให้สามารถใส่การ์ดได้หมดเลยถ้ารวมทุกตัวเสริมนะครับผม แล้วทำไมมันถึงทำให้ผมชอบเล่นและถึงขนาดว่าเป็น Best of the Month ความจริงเนี่ย Exploding Kitten เนี่ยเป็นเกมที่ไอเดียดีมากๆตั้งแต่ต้นแล้วนะ แล้วผมเล่นก็ไม่ค่อยประทับใจมันเท่าไหร่ครับเพราะรู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรอ่ะก็แค่ผลัดกันจั่วการ์ดโดนระเบิดก็ตายอะไรเงี้ยอย่างมากก็มี skip มีดูการ์ดมีอะไรมันเหมือนแบบเกมดวงดวงอ่ะแล้วก็ลุ้นๆแล้วก็มีแกล้งกันนิดเดียวอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมากผมเล่นไปสักสองสามเกมพยายามจะเล่นให้มันสนุกเพราะช่วงนั้นมันหายมาตอนที่ออกมา Kickstarter ใหม่ๆนะ ก็ไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่นะครับแต่ปรากฏว่าเออลูกค้าในร้านก็ชอบเล่นกันเยอะแฮะก็เลยเอาติดร้านไว้แล้วก็มาขายด้วยนะครับพอ ผ่านไประยะหนึ่งอ่ะก็มี Exploding Party Pack อ่ะผมก็เอ้ยสนุกว่ะเพราะมันเริ่มมีท่าเยอะขึ้นถูกไหมเฮ้ยมันเริ่มมีเทคนิคมี combo มีการเอาตัวรอดแบบใหม่ๆนะครับก็เลยรู้สึกสนุกเฉยเลยนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่พอผมมาตรัสรู้อีกทีรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามีตัวหลักและตัวเสริมทุกตัวมันจะสนุกไหมผมก็เลยลองดูครับ ยัดไปทุกตัวโคตรมันมันมากมันมี twist อะไรหลายอย่างมากมีแบบ combo การ์ดมีแบบว่าทำให้เพื่อนจะต้องหลับตาเล่นอะไรเงี้ยไม่เห็นการ์ดตัวเองอะไรเงี้ยเราก็ใช้เสร็จปุ๊บเราใช้ favor ต่อเพื่อขอการ์ดเขาก็จะแบบเขามองไม่เห็นการ์ดตัวเองเขาก็ให้มามั่วๆเนี่ยมันจะมี มีมันจะมี combo มันไม่ได้มีแค่นี้ combo การ์ดอะไรเอ่ยเนี่ยมีเยอะมากๆเลยเพราะการ์ดมีหลายแบบไงมีการ์ดกางเกงในอย่างเงี้ยโคตรเจ๋งเลยการ์ดที่แบบว่าเราสามารถถือระเบิดไว้ในมือได้อะแล้วเวลามีใครที่แบบขโมยการ์ดเราแล้วโดนระเบิดอะไรก็ตุ้มตายก็มีนะครับผมคือแล้วก็มีการ์ดไอ้ Barking Kitten นี่ก็เด็ดนะครับผมเป็นการ์ดแบบ push your luck เลยนะที่ถ้าเกิดว่าเราใช้เราจะขโมยการ์ดเพื่อนได้ครึ่งหนึ่งเลยแต่เขาต้องมีใบนี้อยู่ในมือเช่นเดียวกันแต่เราไม่รู้ไงว่าเขามีอยู่ในมือหรือเปล่านะครับยกเว้นจะใช้การ์ดอะไรที่ทำให้เราสามารถเห็นมือเขาได้หรือว่าแบบเฮ้ยท้ายๆเกมแล้วอ่ะเขาน่าจะมีอยู่แล้วแหละก็เสี่ยงใช้ไปเพราะถ้าใช้แล้วพลาดขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะโดนขโมยการ์ดครึ่งหนึ่งในมือของเราไปเองก็ได้นะครับผมคือ มิติมันเยอะขึ้นมากในขณะที่ concept มันยังเหมือนเดิมอ่ะ concept ที่ดีเหมือนเดิมคือ concept ที่แบบว่าเออใครจั่วโดนระเบิดแล้วตายนะแต่มิติมันเยอะขึ้นจริงแล้วทำให้การเล่นเนี่ยสนุกขึ้นแบบน่าจะสิบเท่าจากแค่ตัวหลักเลยนะครับผมก็ไปลองกันดูครับ Exploding Kitten ครับ
สวัสดีครับ ผมเผาขอออฟคุณคุณ Best of the Month ประจำเดือน มิถุนายน พูดถูกเปล่า
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว โอเค มิถุนายน ได้แก่เกม War
เกม
of the Ring ทิปไว้ เพราะว่าไม่มีเกม เป็นเกมที่ผมได้มีโอกาสเล่นกับคุณตูนบอร์ดสนุกนะครับ War of the Ring โอ้คือแบบอยากเล่นมาก ดูรีวิวมา เพราะว่า มันเป็นเกม thematic ที่แบบว่าเอ่ออ้างอิงมาจาก War of the Ring ไตรภาคเลย เพราะว่าผมลองเล่นเกม The Lord of the Ring มาค่อนข้างหลายเกมก็ยังรู้สึกแบบ ยังไม่ค่อยอินเท่าไอ้ War of the Ring นี่มาก่อนเลย มันแบบถ่ายทอดอารมณ์แบบความรู้สึกที่เราได้หลุดเข้าไปใน Lord of the Ring ได้แบบค่อนค่อนข้างจะครบเครื่องเลยนะครับ โดยที่เราจะได้รับบทเป็นโฟโดกับแซมที่ต้องเดินทางกับคณะพันธมิตรแห่งแหวน เพื่อเอาแหวนปุ๊บ ของซอรอนเนี่ยเอาไปทำลายที่ปล่องมรณะ อือหือซึ่งไอเกมเนี่ยมันเป็นเกมเล่นได้ สอง คนครับ โดยฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะเล่นเป็นเสรีชน Free People กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งแห่งความมืด อ่า ประมาณนี้ครับ ไอความสนุกของเกมนี้ก็คือ ไอตัวซอรอนเนี่ยก็จะเล่นเหมือนเป็น overlord ในการแบบว่าส่งพวก orc goblin คุมทั้งไอเซนการ์ดคุมทั้งพวกคนใต้ที่มันมีช้างอ่ะเออบุกขึ้นมาโจมตีพวกฝั่งกอนดอร์กับฝั่งโลฮันอะไรอย่างงี้ ส่งไป ฝั่งของ Free People เนี่ยมันก็จะมีแบบบังคับทั้งคนแคระเอลฟ์กอนดอร์โลฮานเราก็แบบแต่เราแบบแต่ละคนคือยังไม่รู้ข่าวไงว่าแบบว่าเอ้ยเจ้าแห่งความมืดมันกลับมาแล้วเราต้องไปเป่าประกาศก่อนว่าซอรอนมันกลับมาแล้วจริงๆนะเออเพื่อให้แบบทุกคนเนี่ย เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่จะเกณฑ์ทหารออกมาสู้รบกับฝั่งซอรอนได้เกมก็จะเหมือนเป็นแนวแบบว่าเออ เล่นแบบคนที่เล่นเป็นโฟโดกับแซมก็ต้องแบบว่าค่อยๆแอบค่อยๆย่องพวกฝั่งของซอรอนไปว่าเราเดินไปถึงไหนแล้วอ่ะพอถึงตาซอรอนเขาก็จะแบบใช้ดวงตาซอรอนเนี่ยส่องดูว่าไอ้แก๊งนี้มันอยู่ตรงไหนวะเออถ้ามันตรวจพบนี่เราต้องโชว์เลยว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้เราต้องจั่ว damage มันก็จะประมาณนี้ครับส่วนอีกส่วนหนึ่งคือมันจะเหมือนเป็น war game แบบย่อมๆครับคือมันจะเป็นจังหวัดใน Middle Earth หมดเลยอ่ะเราก็ได้แบบส่งถูกส่งทหารมาโจมตีตามหัวเมืองต่างๆฝั่งซอรอนเนี่ยเขาก็ต้องทำไงก็ได้เพื่อแบบจะต้องแบบตีเมืองให้แตกทุกเมืองพวกเมืองคนแคระพวกเอลฟ์พวกมนุษย์เลยพวกนี้ส่วนฝั่งโฟโดนี่ก็ต้องแบบรีบเอาแหวนไปทำลายให้สำเร็จครับอ่ะนี่ก็คือความมันของเกมนี้เลยเพราะว่าอารมณ์มันได้มันจะเป็นแบบ push your luck ที่แบบว่าเราทอยเต๋าออกไปแล้วก็ทำ action ว่าตานี้เราจะแบบเดินเกณฑ์ทหารทำ action อะไรประมาณนี้ครับเราจะได้แบบเข้าหลุดไปในสถานการณ์นั้นจริงๆซึ่งแบบอินมากๆนี่คือ Best of the Month ของ Call of คุณครับบอลด้วยลิงขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนมิถุนายนกันนะครับผม เกมนั้นก็คือเกมนี้ครับ Back to the Future Back in Time นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันยอดเยี่ยมอย่างไรครับผม ไปชมกันเลย Back to the Future Back in Time นะครับผม เป็นเกมแนว Cooperative นะครับ ร่วมมือกันเล่นนะครับ โดยมีภารกิจนะครับผม คือเราต้องพยายามทำให้จอร์จกับลอเรนนะครับผม จากในภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นพ่อแม่ของพระเอกเนี่ย รักกันนะครับผมแล้วนะครับ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะเพื่อให้รถเดลอเรนนะครับผม ย้อนกลับไปยังอนาคตได้นะครับ โดยนะครับผมมีเวลาจำกัดนะครับ เพราะว่าเรามีข้อมูลว่าตัวของหอนาฬิกานะครับ จะมีฟ้าผ่าลงมาเพื่อให้ได้พลังงานไฟฟ้ามากพอที่จะทำให้รถยนต์นะครับ สามารถที่จะ วาร์ปกลับไปยังอนาคตได้อันนี้คือจุดเด่นของเกมนี้เลยครับผมที่ทำให้อ่า อินธีมมากๆนะครับในการเล่นนะครับผมอ่าส่วนที่ สอง ที่น่าสนใจนะครับผมคือระบบ trigger ของเกมนี้นะครับเพราะว่าจะมีตัวละครที่เรียกว่าบิฟนะครับเป็นตัวร้ายในเกมเนี่ยคอยที่จะเดินป่วนผู้เล่นตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอบิฟแล้วมันจะทำให้ tag ความรักลดลงนะครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่เกม co-op อื่นๆไม่เคยทำนะครับผมเพราะว่าเราจะควบคุมตัวละครกลุ่มหนึ่งแต่จะมีตัวละครอีกกลุ่มหนึ่งที่เราควบคุมไม่ได้ครับ พยายามเดินไปทั่ว map แล้วก็โดนแกล้งกันหรือว่าต้องไปรักกันอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ผมรู้สึกว่าเกมมันได้ธีมเรื่องของการสร้างความรักที่ดีนะครับ แล้วก็ เรื่องของการที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการจะให้คนคนนึงรักกันนะครับ มันยากมากนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นจุดเด่นของ Back to the Future Back in Time เลยครับ แล้วก็ทำให้ผมนะครับเล่นแล้วผมชอบมากทำให้เกมนี้เป็นเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับจะเล่นเกมอะไรนะครับคอยติดตามชมในบอร์ดเกมยอดเยี่ยมแล้วก็ใน Meeple Geek ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับฟิว
เฮ้สวัสดีครับ ผมโจบก่อนนอนและ Best of the Month ของผมประจำเดือนนี้ก็คือเกมนี้ครับ Agricola All Creature Big and Small ครับ มันเป็นเกมเก่าและอยู่ในซีรีส์ของ Agricola เกมหนึ่งครับ เป็นเกมที่ย่อ Agricola ภาคหลักให้เล็กลงนะครับ เล่นได้ สอง คน กฎเนี่ยซับซ้อนน้อยลง เล่นจบเร็วขึ้นครับ ตัวเกมก็จะเป็นธีมเดียวกันกับ Agricola ก็คือการทำฟาร์ม แต่ว่าย่อลงมาใช้แค่การเลี้ยงสัตว์ สี่ ชนิดครับ ก็จะเป็นการวาง worker นะครับ สาม ตัวต่อรอบ แล้วก็วางทั้งหมดแค่ แปด รอบก็จบเกมครับ worker วางเพื่อที่จะเก็บของ สอง ชนิดเข้ามานะครับ กลุ่มนึงก็คือกลุ่มของสัตว์ครับ เกมนี้เล่นเพื่อที่จะเก็บสัตว์สี่ชนิดนะครับ ก็คือหมูแกะม้าแล้วก็วัวครับ แต่ว่าเวลาจบรอบเนี่ยสัตว์แต่ละชนิด ถ้าเกิดว่าไม่มีรั้วให้มันมันจะหนีไปครับ ดังนั้นก็จะมีการเก็บทรัพยากรอย่างเช่นนะครับ ก็จะเป็นไม้เป็นฟางข้าวหรือว่าเป็นหินครับ ทรัพยากรทั้งทุกอย่างเนี่ยก็จะเอามาเพื่อที่จะสร้างโรงเรือนแบบต่างๆ เพื่อที่จะเก็บสัตว์เอาไว้ครับ ดังนั้นตัวเกมก็จะเป็นการยื้อสองอย่างระหว่างการเก็บสัตว์ หรือว่าการเก็บทรัพยากรเพื่อที่จะเอามาสร้างโรงเรือนให้กับสัตว์ต่างๆครับ เรียกว่าเป็นเกมที่ธีมน่ารักนะครับ เป็นธีมการธีมการทำฟาร์ม แล้วก็ผมเอาไปเล่นกับลูกผมอายุสี่ขวบกว่าเกือบจะห้าขวบเนี่ยลูกผมชอบมากครับ ตัวเกมมันให้ความรู้สึกของการที่จะค่อยๆเก็บรั้วนะครับมาเอามารั้วมาวางเอาสัตว์มาวาง แล้วก็เวลาจบรอบเนี่ยถ้าเกิดสัตว์ชนิดเดียวกันมีมากกว่าสองตัวมันก็จะออกลูกด้วยครับ ยิ่งทำให้บรรยากาศเนี่ยมันเป็นการทำฟาร์มที่น่ารักเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เวลาจบเกมเนี่ยมันก็ใช้เวลาค่อนข้างน้อยนะครับ เล่นกันไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงก็จบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้หลายรอบเนื่องจากว่าตัวของโรงเรือนพิเศษเนี่ยมันจะมีการ random เข้ามาแค่ไม่กี่ไม่กี่ชิ้นนะครับ แต่ว่าจะมีใน supply เนี่ยเยอะมากก็จะมีการสุ่มแบบต่างๆออกมาได้ค่อนข้างหลากหลายครับผม ก็เป็นเกมที่ธีมน่ารักธีมดีนะครับ แล้วก็เล่นไม่ยากเล่นกับเด็กก็เล่นได้ครับ ก็แนะนำสำหรับเกมนี้ครับ Agricola All Creature Big and Small ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
นั่นคือทั้งหมดของเดือนนี้นะครับผมอาจไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ขอบคุณที่รอคอยกันแล้วก็ติดตามกันเสมอนะครับหวังว่าเดือนหน้าเนี่ยก็น่าจะสถานการณ์ดีขึ้นมั้งไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีขึ้นหรือยังนะแต่ก็ถ้าดีขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้คนเนี่ยสามารถไปเล่นบอร์ดเกมได้เนาะไปไม่ว่าจะเป็นร้านบอร์ดเกมเออหรือว่านัดเพื่อนมาเล่นที่บ้านอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็คงแบบไม่ค่อยอยากจะนัดใครนะครับผมก็จริงผมก็มีนัดบ้างแต่ก็จะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วแหละก็เลยแบบไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ไม่เหมือนกับแบบไปเล่น private หรือไปเจอใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะครับผมก็แค่นี้แหละครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม